แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 18 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ม.1 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจแอดไลน์ ID happylife889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.6 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจแอดไลน์ ID happylife889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.3 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจแอดไลน์ ID happylife889 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หน้า 18 ข้อ 3 เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ข้อ 1 8,910 ช่องว่าง แล้วก็ 9,562 จากน้อยไปมากนะคะ ตรงกลางก็ต้องมากกว่า 8,910 แต่ต้องน้อยกว่า 9,562 เติมจำนวนใดก็ได้นะคะ เติมจำนวนใดก็ได้ เติมได้ตั้งแต่ 8,911 นะคะ ไปจนถึง 9,561 เลือกเติม 1 จำนวนนะคะ อันนี้เติม 9,000 นะคะ เป็นตัวอย่างเติมจำนวนอื่นก็ได้นะคะ ข้อ 2 ช่องว่าง 10,000 10,080 จำนวนด้านหน้าต้องน้อยกว่า 10,000 ค่ะ เติมอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เติม 8,000 ค่ะ ข้อ 3 21,870 31,546 แล้วก็จำนวนสุดท้ายนะคะจำนวนสุดท้ายต้องมากกว่า 31,546 ก็คือ 40,000 ค่ะ ข้อ 4 29,855 ช่องว่าง 35,000 แล้วก็ช่องว่างนะคะ ช่องที่ 2 ต้องมากกว่า 29,855 แต่ต้องน้อยกว่า 35,000 นะคะ เติมอะไรก็ได้เลือกเติมนะคะ ในที่นี้เติม 30,000 ค่ะ แล้วจำนวนสุดท้ายนะคะจำนวนสุดท้ายต้องมากกว่า 35,000 เติมอะไรก็ได้นะคะ เติม 40,000 เติม 50,000 ก็ได้ค่ะ เติม 31,000 ก็ได้ค่ะ เติมอะไรก็ได้ที่มากกว่า 35,000 นะคะ ข้อ 5 82,678 82,690 จำนวนต่อไปนะคะ ต้องมากกว่า 86,290 เติม 90,000 ค่ะ แล้วช่องสุดท้ายต้องมากกว่า 90,000 นะคะ เติม 100,000 ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 4 เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย จากมากไปน้อยนะคะ ข้อ 1 1230 ช่องว่าง แล้วก็ 8,932 นะคะ ช่องว่างต้องเติมจำนวนที่น้อยกว่า 1230 แต่ว่ามากกว่า 8,932 นะคะ เติม 9,000 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ มีช่องว่างแล้วก็ 19,990 แล้วก็ 7,900 ช่องด้านหน้าต้องมากกว่า 1,990 ค่ะ เติม 20,000 ค่ะ ข้อ 3 23,650 25,440 จำนวนต่อไปต้องน้อยกว่า 25,440 นะคะ เติม 19,000 ค่ะ ข้อ 4 87,432 แล้วก็มีช่องว่าง ช่องว่าง แล้วก็ 87,401 นะคะ จำนวนแรกเป็น 87,400 จำนวนสุดท้ายก็เป็น 87,400 เพราะฉะนั้นจำนวนต่อมาก็ต้องเป็น 87,400 นะคะ แต่ต้องน้อยกว่า 32 ก็เป็น 87,431 ก็ได้ค่ะ แล้วจำนวนต่อไปก็ต้องน้อยกว่า 87,431 เติม 87,430 ข้อ 5 ช่องว่าง 91,650 ช่องว่าง 91,015 นะคะ ช่องด้านหน้าต้องมากที่สุด เราเติม 92,000 ค่ะ ช่องต่อไปต้องน้อยกว่า 91,650 นะคะ แต่ต้องมากกว่า 91,015 เติม 91,500 ค่ะ 91,500 น้อยกว่า 91,650 91,500 มากกว่า 91,015 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สนใจโทร 0825417999 แบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤษศรีใส สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ID TK242497 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 1 หน้า 18